ฟูจิครับหมอญี่ปุ่นบอกกินผลไม้มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคตับแข็งฮะมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคไขมันพอกตับไอ้ผลไม้เนี่ยนะทำให้ตับเราเสียตับเราพังได้เป็นไปได้เหรอไปดูรู้กัน
ผู้หญิงผอมคนนี้ถูกตรวจว่าเป็นไขมันพอกตับดูก็เป็นคนธรรมดาเนาะเธอเป็นเพราะเหตุผลที่เราไม่เคยคิดมาก่อนคุณหมอถามส่วนใหญ่คุณกินอะไรอยู่เหรอฉันชอบกินผลไม้ค่ะคุณหมอบอกว่ากินผลไม้ทั้งมีวิตามินมีทั้งเกลือแร่มีทั้งใยอาหารและมีน้ำตาลพอสมควร
อ้าวกินผลไม้เขาว่ามันดีต่อสุขภาพนี่หรือว่ากินเยอะเกินกินแบบไหนถือว่ากินเยอะเกินกินแบบไหนถือว่ากำลังดีนะครับ
ฉันกินสิบลูกค่ะคุณหมอถามกินวันละสิบลูกเหรอคะเธอตอบว่ากินครั้งเดียวสิบลูกเลยค่ะอ๋อเข้าใจแล้วใช่ครับคุณหมอบอกว่าคุณอีโตกินผลไม้เยอะเกินไปในหนึ่งครั้งจึงเป็นสาเหตุของไขมันพอกตับการที่กินผลไม้เยอะๆเข้าไปในท้องแบบนี้น้ำตาลในผลไม้จะถูกเผาผลาญในตับเท่านั้นครับดังนั้นน้ำตาลจะเปลี่ยนเป็นไขมันและพอกตับ
กินผลไม้ดีต่อสุขภาพแต่ถ้ากินเยอะเกินต้องระวังนะครับใครที่ไปฟาร์มแล้วไปกินผลไม้ทีนึงเยอะๆผมเองมีเพื่อนชวนไปแล้วไปกินผลไม้โอ้โหวันนั้นกินต้องเยอะเลยนะฮะระวังเป็นโรคตับแข็งระวังเป็นโรคไขมันพอกตับทั้งทั้งที่คุณไม่ได้กินเหล้าและคุณไม่ได้อ้วนมีโอกาสเสี่ยงนะครับก่อนอื่นคนที่มีตับแข็งจะมีลักษณะแบบนี้ครับ
อันนี้ตับของคนธรรมดาอันนี้ความแข็งของคนที่มีไขมันพอกตับและนี่สำหรับคนที่เป็นโรคตับแข็งตับของคนธรรมดาก็จะนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้กดง่ายๆคนที่ไขมันพอกตับจะมีความแข็งประมาณนี้ครับกดเด้งได้แต่ไม่ค่อยลงกดไม่ค่อยลงกดไม่ค่อยลงสำหรับคนที่เป็นโรคตับแข็งอย่างนี้ครับกดไม่ลงต้องป๊อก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 เลยแข็งเป๊กเลยอันนี้รู้สึกนุ่มมากเลยค่ะส่วนตรงกลางรู้สึกแข็งๆหน่อยค่ะส่วนอันนี้บีบไม่ลงเลยครับต้องเคาะก๊อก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 บีบไม่ลงเลยในหนึ่งวันควรจะกินส้มไม่เกินสองลูกและแอปเปิลไม่เกินหนึ่งลูก
ถ้าบอกเป็นน้ำหนักก็คืออย่ากินเกินสองร้อยกรัมไม่เคยคิดเลยว่าถ้ากินผลไม้เยอะเกินจะมีโอกาสทำให้เป็นโรคตับแข็งได้น้ำตาลในผลไม้จะถูกย่อยในตับเท่านั้นครับฝากแชร์และก็ฝากติดตามข่าวสารนี้นะครับเพื่อประโยชน์ของคุณเองและประโยชน์ของคนรักของคุณนะครับขอให้ร่างกายแข็งแรงนะครับบ๊ายบาย